ครัวข่อยเองมาแล้วจ้าพี่น้อง ไปครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูกับแกล้มครับ กับแกล้มเด็ดๆ แซ่บๆ ครับผม เมนูนี้สุดยอดครับ ซี่โครงหมูหมักสมุนไพรอบโอ่งครับผม นี่ครับ เริ่มจากเอาซี่โครงหมูมาล้างทำความสะอาดแล้วก็มาจิ้ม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 ครับ จิ้ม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 ตามซอกซี่โครงหมูนะครับผม ให้เวลาหมัก เครื่องหมัก เครื่องเทศจะได้ซึมเข้าซี่โครงหมูครับ หม่องใดหนาๆ ก็บั้งให้มันดีๆ ครับผม บั้งเพื่อให้เครื่องหมักเข้าไปครับ ครับ ตำเครื่องสมุนไพรครับผม กระเทียม รากผักชี พริกไทยเม็ด ลูกผักชี พริกไทยดำครับผม ใส่เกลือลงไปนำครับผม ตำตำตำครับ ความละเอียดได้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปเตรียมเครื่องหมักครับผม น้ำตาลปี๊บครับ ทัพพีหนึ่งครับผม ซอสหอยทัพพีหนึ่งครับผม ซีอิ๊วขาวทัพพีหนึ่งครับพี่น้อง ซอสฝาเขียวทัพพีหนึ่งครับผม ตามด้วยผงปรุงรส ผงนัวครับผม เพิ่มความชุ่มฉ่ำให้ซี่โครงหมูด้วยน้ำมันพืชครับ ทัพพีหนึ่ง นี่ครับ ที่เด็ดความหอมครับ เหล้าจีนครับผม ใส่สีผสมอาหารสีแดงส้มลงไปหนึ่งซองครับผม โคเลส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ โคเลจนน้ำตาลปี๊บเราละลายครับผม ได้ประมาณนี้ครับผม แล้วก็เตรียมเอาเครื่องหมักเฮา เครื่องเทศเฮา สมุนไพรที่ตำไว้ครับ มาผสมกันใส่กันครับผม แล้วก็ไปหมักใส่ซี่โครงหมูเลยครับพี่น้อง หมักให้ทั่วถึงครับผม ถูๆ ทาๆ ให้น้ำหมักเขาซึมลงไปซี่โครงหมูดีๆ เลยครับพี่น้อง นี่ครับผม หมักทั้งสองทางครับผม ทาทั้งสองทางเลยครับ กลับทางครับพี่น้อง นี่ครับ กลับทางทาดีๆ เลยครับผม ซี่โครงหมูแผ่นใหญ่ๆ เลยครับ นี่ครับผม หมักไว้ประมาณ 4 ชั่วโมงก็ได้ครับผม 4 ชั่วโมงพอดีครับผม นี่ครับ ใส่ถุงพลาสติกแรปไว้แล้วก็เอาเข้าตู้เย็นช่องธรรมดาครับพี่น้อง นี่ครับ หมักครบ 4 ชั่วโมงแล้วก็เตรียมถ่าน เตาลงโอ่งเลยครับผม นี่ ซี่โครงหมูเฮา ปิดฝาไว้ครับ อบไปประมาณชั่วโมงหนึ่งครับผม ใช้ไฟกลางค่อนแรงครับผม นี่ครับ ชั่วโมงได้แล้วครับ มืดคาตาเลยครับพี่น้อง นี่ครับ เอาออกมา เดี๋ยวถึงมากลับทางครับพี่น้อง กลับอีกทางหนึ่งออกมาข้างนอก เพื่อให้มันสุกทั่วถึงครับ ก่อนจะกลับทางเราก็เอาพวกเครื่องเทศเครื่องหมักที่มันเหลือนะครับผม เอามาชโลมชโลม ทาให้มันชุ่มชื่นครับผม เพิ่มความชุ่มฉ่ำครับผม ทาทั้งสองฝั่งคือเก่าครับผม สองทางครับผม นี่ครับ ทาลงไปมันสิชุ่มฉ่ำขึ้นมาเลยครับ ทันทีเลยครับผม ซี่โครงหมูเฮา แต่ว่าทามันจะแห้งเกินไปครับพี่น้อง เพิ่มความชุ่มฉ่ำมันจักหน่อยครับ นี่ครับ เอาลงไปอีกครับ เพิ่มถ่านลงไปก้อนสองก้อนก็ได้ครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผม เมนูกับแกล้มครับผม ซี่โครงหมูหมักสมุนไพรอบโอ่งครับ น้ำจิ้มมะขามครับผม สุดจัดครับ สุดจัดไปครับ สวบ